เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการทำความคุ้นเคยกับน้องเตกูนะครับ น้องจิ๋วเนี่ยกินเก่งมากเลยนะครับ เห็นหลายๆคนนะครับถามในกลุ่มเตกูนะครับว่าทำไมน้องเตกูเนี่ยไม่กินอาหารเลยนะครับ เพิ่งมาใหม่ๆนะครับเขาก็จะนิ่งๆเรียบร้อยนิดนึงนะครับ <laughs> พูดไม่ทันขาดคำดูนะครับ เดี๋ยวพอเขาเห็นอาหารให้เขาเดินสำรวจนะครับ ดมกลิ่นนะครับ ให้เขาจำกลิ่นเราได้เนี่ยเราเข้าข้างๆแล้วถึงตัวให้เร็วที่สุด สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BalconZoo อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับน้องจิ๋วนะครับนี่ และก็เหล่าเตกูแห่งบ้าน BalconZoo อีกหลายตัวเลย เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ นี่ก็คือเด็กใหม่แห่งบ้าน BalconZoo นะครับ เป็นน้องไทรบิดอีกหนึ่งตัวนะครับนี่ เป็นไทรบิด F2 นะครับ ก็คือเป็นรุ่นที่2นะครับ จากบ้านพี่ตามนั่นเองนะครับ ตั้งชื่อว่าน้องสีนวลนะครับ เพราะว่าสีเขาค่อนข้างนวลๆดีเห็นไหม นี่มาทักทายคุณขาวด้วยนะครับ วันนี้คุณขาวก็น่าจะหิวแล้วแหละ เป็นวันให้อาหารนะครับ คุณขาวกำลังหิวนะครับ ก็เลยนึกว่ากล้องเป็นอาหารนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการทำความคุ้นเคยกับน้องเตกูนะครับ หรือว่าเป็นการฝึกให้เชื่องนั่นเองนะครับ ตามแบบฉบับของ BalconZoo นะครับ เจ้ากิ้งก่าเตกูเนี่ยเป็นกิ้งก่าที่ชอบกินอาหารมากๆเลยนะครับ เขาก็เป็นนักล่านะครับ แล้วก็นักกินซากด้วยเหมือนกันนะ อาหารที่เขากินเนี่ยก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับ เขาสามารถกินได้ทั้งเนื้อสัตว์และก็พืชผักต่างๆนะครับ แล้วก็ผลไม้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะฝึกน้องๆเตกูเนี่ย เราก็จะใช้อาหารเป็นจุดดึงความสนใจนั่นเองนะครับ ให้เขาจำได้ว่าเวลาเห็นหน้าเรา เราคือผู้ให้อาหารนะครับ เมนูวันนี้นะครับจะเป็นเนื้อไก่นะครับ เป็นอกไก่แล้วก็มีตีนไก่ด้วยนะครับ อย่างตีนไก่เนี่ยสำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องให้ความระมัดระวังนิดนึง เพราะว่ามันเป็นกระดูกค่อนข้างเยอะนะครับ ให้เราสับแบบที่กระดูกมันไม่คมนะครับ หรือว่าเราเลือกชิ้นส่วนที่มันเราเอามือจับแล้วเนี่ยมันไม่คมนะครับ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บเวลาเขากินเข้าไปนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะเสริมด้วยผลไม้1ชนิดนะครับ นั่นก็คือองุ่นนะครับ เป็นองุ่นที่เรา หั่นแล้วก็เอาเม็ดออกแล้วนะครับ แล้วก็เนื่องจากวันนี้สารอาหารของเนื้อสัตว์ต่างๆ แล้วก็ผลไม้อาจจะไม่พอนะครับ เราก็เลยเสริมด้วยผงวิตามินและแคลเซียมนะครับ เพื่อให้เขาได้รับวิตามิน แล้วก็แร่ธาตุต่างๆ เสริมเข้าไปในร่างกายด้วยนะครับ นี่นะครับก็เป็นเมนูของน้องเตกูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น forceps นะครับ หรือว่าที่คีบนั่นเองนะครับ เป็นตัวกระตุ้นการอยากอาหารของสัตว์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ทำให้เขาจำได้ด้วยว่าเวลาเห็น forceps เนี่ยจะมีอาหารนะครับ จะทำให้เขาไม่มาสนใจมือเรานะครับ คนแรกของเรานะครับนั่นก็คือน้องจิ๋วนั่นเองนะ ทางนี้ลูกน้องจิ๋วเนี่ยกินเก่งมากเลยนะครับ เป็นเตกูที่กินเก่งจริงๆนะ แล้วก็ให้อาหารเขาด้วย forceps แบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะ ทำให้เขาจำได้นะครับว่า forceps คืออาหาร forceps คือที่ป้อนอาหารนะครับ น้องจิ๋วเนี่ยค่อนข้างกินแบบดุดันนะการป้อนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ช่วยเสริมเรื่องความไว้วางใจนะครับทำให้เขารู้ว่าเขาจะมีอาหารกินนะเวลาเจอเรานะครับ เห็นไหมครับว่าเวลาเขาเห็น forceps เนี่ยเขาจะตื่นตัวแล้วก็กระตุ้นสัญชาตญาณการล่าด้วย ป้อนไปเรื่อยๆนะครับ ให้หมดนะ ตอนระหว่างป้อนเนี่ยอย่าเพิ่งไปเล่นกับเขานะครับ เพราะว่าบางทีเขาจะนึกว่าเป็นอาหารนะ แล้วก็งับมือเราได้นะครับ ช่วงกินอาหารเนี่ยจะตื่นตัวรวดเร็วมาก active สุดๆเลยนะครับ เห็นหลายๆคนนะครับถามในกลุ่มเตกูนะครับว่าทำไมน้องเตกูเนี่ย ไม่กินอาหารเลยนะครับ การวางอาหารไว้เฉยๆเนี่ย ถ้าเตกูเพิ่งมาใหม่ๆนะครับเขาจะยังไม่กินนะครับ มันเหมือนไม่มีอะไรไปกระตุ้นเขานะ ก็ลองใช้เป็น forceps แบบนี้นะครับ คีบอาหารแล้วก็ป้อนเขานะครับ เห็นไหมขนาดกาบมะพร้าวเนี่ยเขายังคิดว่าเป็นอาหาร โอ้ยมือเล่นมือเขาให้แล้วนะครับ หลังจากที่เราป้อนอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทิ้งเขาไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้เขารู้ว่าอาหารหมดแล้วนะ ให้เปลี่ยนโหมดจากการล่าอาหารเนี่ยเป็นเตกูปกตินะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปจับตัวเขานะ โอเค ถัดมาเป็นน้องสีนวลนะครับ น้องสีนวล จะเพิ่งมาใหม่ๆนะครับ เขาก็จะ นิ่งๆเรียบร้อยนิดนึงนะครับ <laughs> พูดไม่ทันขาดคำ ถ้าสมมุติว่าเตกูที่บ้านนะครับ เริ่มคุ้นชินและป้อนอาหารบ่อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝึกการให้อาหารแบบใช้ถ้วยแบบนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เลี้ยงน้องขาวมาเนี่ย ผมป้อนอาหารเขาตลอดเวลานะครับสำหรับน้องขาว เวลาที่ผมให้อาหารแบบที่วางจานอาหารไว้อย่างเงี้ยเขาก็จะกินไม่ค่อยเป็นนะครับ เขาจะแบบไม่ค่อยสนใจอาหารนะสนใจแต่ forceps อย่างเดียวนะครับ เป็นการติดนิสัยนะครับ ก็อย่าลืมฝึกการให้อาหารแบบใส่ถ้วยไว้ด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ในบางวันที่เราต้องรีบไปทำงานหรือว่ามีธุระอื่นๆนะครับ เราก็สามารถวางอาหารไว้ให้เขากินเองได้นะ ถึงคิวของคุณขาวแล้วนะครับ คุณขาวหลับซะแล้ว ดูนะครับ เดี๋ยวพอเขาเห็นอาหารปึ๊บ นี่ ชึบ อย่างนี้นะครับ เป็นการสร้างความคุ้นเคยกับสัตว์นะครับ ด้วยการใช้ฟอร์เซปป้อนอาหารนะครับ อย่างน้องขาวเนี่ยเชื่องแล้วนะครับ จับเล่นได้ อุ้มเล่นได้นะครับ เราก็ฝึกการให้อาหารแบบวางใส่ถาดไปด้วยนะครับ ตอนนี้น้องขาวเริ่มกินผลไม้ได้แล้วนะครับ เนี่ยรู้สึกว่าจะชอบองุ่นเป็นพิเศษนะครับ ให้หลายมื้อแล้วก็กินทุกมื้อเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยน้องขาวก็มีปัญหานิดหน่อยนะ ตามบริเวณหัวอย่างนี้นะครับ เป็นอาการคราบติดนะครับ ก็คือคราบเนี่ยมันเหนียวแน่นนะครับ ไม่ยอมหลุดออกมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ค่อยๆล่อนออกมาแล้วนะครับ ค่อยๆล่อนออกมาเรื่อยๆแล้วล่ะ เราก็ใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับ ทาตัวบ่อยๆ แล้วก็ ค่อยๆเอามือเนี่ยสะกิดสะกิดนะครับ เขี่ยเขี่ยออก มันก็ค่อยๆล่อนออกเรื่อยๆนะครับ แต่นานมากๆเลย แล้วก็เหนียวมากเลยนะครับ เนี่ยกลายเป็นไอ้หนุ่มหัวเหลืองเลยเนี่ยไม่แนะนำให้จับเตกูระหว่างกินอาหารนะครับ จริงๆอย่างน้องขาวนี่ก็ต้องระวังนะ ผมจึงต้องใส่ถุงมืออย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นถุงมือกันบาดระดับ 5 นะครับ ก็จริงๆแนะนำให้เป็นถุงมือที่ยาวออกมาสักหน่อยนะ ยาวขึ้นมาถึงแขนนะครับ เพื่อป้องกันเขากัดนะครับ มันกันบาดก็จริงนะ แต่ว่าไม่กันความเจ็บนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของคนอิ่มนะครับเนี่ย เอาปากไปถูแล้ว เดี๋ยวเราเอาทิชชู่มาเช็ดปากให้เขาก่อนนะครับ เช็ดปากเพื่อบางทีเวลามันมีเศษอาหารติดอยู่ขอบปากนะครับ ก็จะได้ไม่เป็นเมาส์ล็อตหรือว่าปากเน่านั่นเองนะครับ มาแล้วจะอุ้มให้ดู เขาเชื่องแต่ว่า การจับเล่นกิ้งก่าใหญ่ๆก็ต้องระมัดระวังอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ นี่นะครับ น้องขาวนะ เชื่องเหมือนหมาแมวเลยนะครับ พวกเตกูเนี่ย หลายๆคนที่เลี้ยงเชื่องๆเนี่ยเอาไปเดินอุ้มเล่นได้เลยนะครับ แบบนิ่งมากๆเลย อย่างน้องขาวเนี่ยเขาจะมีอาการแบบ เอาแต่ใจนิดหน่อยนะ ไม่ค่อยยอมให้อุ้มนะครับสำหรับเด็กจิ๋วๆแบบนี้นะครับ ฝึกง่ายมากๆเลย เห็นไหม พอเราให้อาหารเขาทุกวันจนเขาเริ่มไม่ดีดไม่ฟาดหางแล้วเนี่ย เราก็จับขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ให้เขาไต่แขนได้เลยนะครับ ถ้าเห็นจริงๆ ถ้าเห็นว่าเขานิ่งๆเนี่ย เราก็จับมาไต่แขนเลยก็ได้นะครับ ให้ตัวเราเนี่ยยืนนะครับ ยืนให้สูงๆนะครับ แล้วก็ ให้เขาไต่แขนแบบนี้นะ เลียเข้ามาในหู ให้เขา เดินสำรวจนะครับ ดมกลิ่นนะครับ ให้เขาจำกลิ่นเราได้ เป็นการสร้างความคุ้นเคยที่ดีเลยนะครับ เขาจะไม่ลงนะครับ เพราะว่าเขาจะปีนไม่ค่อยเก่งนะครับ เขาจะเดินแค่ทางราบๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำเป็นพื้นที่ให้เขาเดินไปเรื่อยๆแบบนี้ แล้วเขาก็จะคุ้นกับเราเองนะครับ เพราะว่าเขาจะได้กลิ่นเราตลอดเวลานะที่เขาแลบลิ้นออกมานะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือน้องสีนวลนะครับ ยังไม่ค่อยชินกับเราเท่าไหร่นะครับ วิธีการฝึกกับตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ หรือว่าไซส์กลางๆก็แล้วแต่นะครับ เวลาเขาอยู่ในกล่องนะ ให้เราถึงตัวเขาก่อนนะครับ ให้รีบถึงตัวแล้วยกขึ้นแบบนี้นะครับ ยกขึ้นแต่ว่าไม่ได้ล็อกตัวเขานะครับ ก็ปล่อยให้เขายืนเฉยๆนะครับ เขาจะรู้สึกปลอดภัยนะครับ กว่าการที่เราไปล็อกตัวเขานะครับ เราลองอีกทีนึงนะครับ เนี่ยเราเข้าข้างๆแล้วถึงตัวให้เร็วที่สุดนะครับ ยกขึ้น สำหรับบางตัวก็ระวังวิ่งนะครับ ให้ยกแค่ในกล่องก็พอนะครับ ดูซิว่าเขาจะ กัดหูเราหรือเปล่า เห็นไหมครับ ฝึกเหมือนน้องจิ๋วเลย อาการเดียวกันเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นตัวใหม่ๆเนี่ยให้เล่นในกล่องก่อน เข้าถึงตัวให้เร็วนะครับ แล้วก็ช้อนขึ้นอย่างที่ผมสาธิตให้ดูนะครับ นี่ขนาดน้องจิ๋วกับน้องสีนวลเนี่ยผมก็ไม่ได้ฝึกทุกวันนะครับ แต่ว่าก็เอาขึ้นมาเล่นบนตัวแบบนี้บ่อยๆนะครับ ก็จะได้อาการแบบนี้เลยนะ น่ารักมาก นี่น้องสีนวลเนี่ยจะเป็นตัวมีตำหนิหน่อยนะครับ ก็คือหางจะคดๆนิดนึง หางงอๆหน่อยนะครับ แล้วก็ ที่ปลายลิ้นเนี่ยไม่มีสองแฉกนะ เขาจะเป็นลิ้นแฉกเดียวนะครับ โดนเพื่อนๆกัดนะตอนเด็กๆนะครับ ระหว่างที่กินอาหารหลายๆตัวเนี่ย ก็เริ่มนิ่งแล้วนะครับ น้องสีนวล ไม่ได้ฝึกอะไรบ่อยนะครับ ก็ทำแค่ให้อาหารกับเอาขึ้นมาเล่นบนตัวอย่างเงี้ย แค่นั้นเองนะ ไม่ได้นานด้วยนะครับ
และนี่ก็เป็นวิธีการฝึกความคุ้นเคยสำหรับน้องเตกูตามสไตล์ BalconZoo นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังเลี้ยงเตกูกันอยู่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง BalconZoo ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ